ไล่ทีละประเด็นเลยนะครับ ไปประเด็นแรกก่อนเลยเรื่องพิศวาสฆาตกรรมเสี่ยต้น อายุ 44 ปี ที่เป็นเจ้าของธุรกิจสอนนวดแผนไทยนะครับ โดนคนร้ายประกบยิงแต่รอด ท้ายสุดเนี่ยไปเสียชีวิตปริศนาที่บ้านพักในจังหวัดมหาสารคาม สรุปว่าจับผู้ต้องหาได้ 4 คน รวมถึงภรรยาของเสี่ยต้นด้วย แล้วก็ทนายเดชาเนี่ยออกมาวิเคราะห์แนวทางคดีเลยนะครับ ว่าถ้าเกิดผิดจริงเนี่ยภรรยาเสี่ยต้นเนี่ยโทษหนักถึงขั้นประหารชีวิตช่วงนี้ไปชมคลิปทนายเดชาครับ
เขาเชื่อมโยงได้ปุ๊บเนี่ย เขาก็จะแจ้งข้อหา นะครับผู้จ้างวานเนี่ยคือเมียเขาเนี่ยเพิ่มกลายเป็นข้อหาจ้างวานฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ประหารสถานเดียวครับ ประหารสถานเดียวเพราะว่าแหล่งข่าวตำรวจที่ผมได้รับมานะเขาบอกพี่เดโอ้โหหลักฐานแม่งแน่น นะ ใสปิ้งคดีเนี่ยนะครับก่อนนะหลักฐานเชื่อมโยงเนี่ย รอดยาก นะครับคดีจ้างวานฆ่าเนี่ยถ้าไม่มีหลักฐานเส้นทางเงินไม่มีพยานไม่มีอะไรต่างๆนะศาลไม่ออกหมายจับหรอก และงานนี้ศาลอาญาออกหมายจับนะเขาบอกว่าหลักฐานนี่โคตรแน่นเลยเมื่อวานในข่าวนะครับจับกุมเมียของ เสี่ยต้นนายพิชิต ซึ่งทนายเดชาแล้วก็ ทนายกุ้งอำนวยพรเนี่ยเป็นทนายความให้กับทางผู้เสียหายเมื่อวานนี้ก็ ต้องขอขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในการจับกุม เมียเสี่ยต้นข้อหาจ้างวานฆ่าเสี่ยต้นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนโดยพยายามก็คือ <coughs> ถ้าเรียกข้อหาคือ จ้างวานพยายามฆ่า ผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเรียกยากเลย นะ จะจ้างวานฆ่าเนี่ยแต่มันไม่สำเร็จก็เลยเป็นจะจ้างวานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนโดยพยายามมาตรา80ประกอบมาตรา300ประกอบมาตรา289วงเล็บ4นะก็คือ นะจ้างคนให้ไปพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนโทษจำคุกตลอดชีวิต ก็ต้องขอขอบพระคุณกองบัญชาการตำรวจนครบาลเมื่อวานมีผลงานถือว่าทำงานดีจับ นะผู้จ้างวานก็คือเมียของผู้ตายไปแล้ว มีพยานหลักฐานชัดเจน พยานหลักฐานที่มัดแน่น เมียของผู้ตายที่จ้างวานฆ่าคือหนึ่ง มีการโอนเงินค่าจ้างประมาณ 300,000 ถึง 500,000 บาท นะโอนจากบัญชีของผู้ว่าจ้างไปเข้าบัญชีของกลุ่มคนร้าย นะคืออันนี้ชัดเจนครับข้อแรก นะพยานหลักฐานชัดเจนอันที่สอง มีภาพต่างๆที่การพบกันระหว่างผู้จ้างวานกับนะพวกที่รับจ้าง อันที่สามมีข้อมูลการใช้โทรศัพท์ถึงกัน นะครับข้อ4มีการพูดคุยผ่าน Messenger และแอปพลิเคชันต่างๆนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องการจ้างวานและการฆ่าผู้ตาย ข้อ 5 แล้วก็ยังมีตำแหน่งการใช้โทรศัพท์ที่มันสอดคล้องหมดข้อ 6 ภาพวงจรปิดต่างๆข้อ 7 สาเหตุแล้วก็มีพยานบุคคลพยานแวดล้อมยืนยันว่าทะเลาะกันมานานและต้องการจะหย่า ข้อต่อไปมีปัญหาเรื่องชู้สาวมีคนในครอบครัวให้การต่อพนักงานสอบสวนแล้วก็ 10นะครับก็ยังมี อะไรวะ มีสาเหตุโกรธเคืองมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วก็นอกนั้นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินในครอบครัว นะครับแล้วก็เรื่องเงินประกัน16 ล้าน ลูก3 คนเนี่ยจะต้องได้รับ ถ้านายต้นตายปุ๊บก็เหลือแต่เมียเมียก็จะเป็นคนดูแลเงิน16 ล้าน นะครับแล้วก็ความขัดแย้งกับคนในครอบครัวของคนตายทั้งหมด พยานหลักฐานเนี่ยโคตรแน่นเลย นะโคตรแน่นเลยเพราะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า คนร้ายตัวจริงเนี่ยไม่น่ารอด แต่ถึงอย่างไรคนร้ายที่โดนจับเมื่อวานนี้3 คนเนี่ย2 คนให้การรับสารภาพซัดทอดผู้จ้างวานหมดแล้วตอนนี้เหลือผู้จ้างวานอย่างเดียวที่ไม่ยอมรับสารภาพ เพราะว่าเขามีทนายดีทนายเมียหลวงอะไรเนี่ยนะใครเคยดูไหมล่ะทนายเมียหลวงเนี่ยเขาบอกว่าเมียหลวงเป็นคนดีเมียหลวงน่าเห็นใจอะไรเนี่ยทนายเมียหลวงก็เป็นคนรับผิดชอบคดี นะครับส่วนตัวผมเนี่ยไม่ว่าจะเมียจดทะเบียนเมียหลวง ส่วนใหญ่เป็นคนดีจริงแต่ก็มีบางคนที่ไม่ดีก็มีนะ ก็ฝากทุกๆคนนะครับ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยเมียจดทะเบียนเมียหลวงหรืออาจจะดีเสมอไปนะครับผัวหลวงเหมือนกันก็ไม่ใช่ว่าจะดีผัวจดทะเบียนก็เหมือนกันทุกคนนะครับ นะอาจทำผิดกันได้ นะครับแต่คดีนี้เขามีทนายดีเขาคิดว่าเขาสามารถสู้คดีได้ ผมอยากให้เขาสู้คดีเลย นะอยากให้สู้เลยครับคดีนี้ เพราะว่าแหล่งข่าวตำรวจที่ผมได้รับมานะเขาบอกพี่เดย์โอ้โหหลักฐานแม่งแน่น นะ ใสปิ้งคดีเนี่ยนะครับก่อนนะหลักฐานเชื่อมโยงเนี่ย รอดยาก นะครับคดีจ้างวานฆ่าเนี่ยถ้าไม่มีหลักฐานเส้นทางเงินไม่มีพยานไม่มีอะไรต่างๆนะศาลไม่ออกหมายจับหรอก และงานนี้ศาลอาญาออกหมายจับนะเขาบอกว่าหลักฐานนี่โคตรแน่นเลยอยากให้สู้ครับเพราะว่าอะไร ผมอยากให้สู้เพราะถ้าสู้แล้วเนี่ยชนะก็ยกฟ้องไปแต่ถ้าแพ้นะครับจำคุกตลอดชีวิต นะพอจำคุกตลอดชีวิตแล้วเนี่ยเด็ก3 คนเนี่ยพ่อก็โดนแม่ ถูกกล่าวหาว่าสั่งฆ่าตายไปแล้ว แม่ก็สมมุติว่าต้องติดคุก นะครับแม่นะสมมติว่าแพ้คดีติดคุกเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ เด็กไม่มีผู้ปกครองต้องตั้งผู้ปกครองเฉพาะ นะครับในคดีนี้ นะเพราะฉะนั้นอยากให้เขาสู้เลยครับเห็นเมื่อวานได้ข่าวจะใช้เงิน1 ล้านบาทประกันตัวตอนนี้ก็ นะเมียเนี่ยที่คนจ้างวานฆ่าเนี่ยถูกกล่าวหาว่าจ้างวานฆ่านะถูก คุมตัวอยู่ที่สน.วังทองหลาง 10:30 เช้านี้ ผมได้ มอบหมายให้ทางคุณแม่ของผู้ตาย และก็น้องเจน้องสาวผู้ตายไปยื่นคำร้องต่อผู้กำกับ คัดค้านการประกันตัวครับ เพราะว่าคดีนี้เป็นคดีที่อุกอาจ นะ ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองและ ผู้ที่เป็นผู้ต้องหา เป็นภรรยาของผู้ตาย และที่ผ่านมาไม่ได้ให้ความร่วมมืออะไรกับตำรวจเลยถามอะไรก็บอกไม่รู้หนูไม่ทราบหนูไม่รู้หนูไม่เกี่ยวหนูไม่ได้ฆ่าอะไรต่างปรากฏพยานหลักฐานตัวนี้ชัดแล้วเพราะมือปืนไอ้ไม่ใช่มือปืนเขาเรียกอะไรวะคนที่รับจ้าง คนจัดหาอุปกรณ์จัดหาปืนจัดหารถคนขี่มอเตอร์ไซค์คนอะไรต่างไอ้สองคนเนี่ยรับสารภาพหมดแล้ว ซัดทอดผู้จ้างวานหมดแล้ว นะครับแต่ก็ยังสู้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อโทษจำคุกตลอดชีวิตถ้าประกันออกมาเนี่ย ผมเชื่อว่าอาจจะหลบหนีผมก็เลยให้ลูกความเนี่ยไปคัดค้าน การประกันตัววันนี้ 10:30 นนะฮะที่สน.วังทองหลางคนที่ถูกกล่าวหาว่าสั่งฆ่า คือเมียนะครับ ถูกกล่าวหาว่าสั่งฆ่าผัวนะครับ ตอนนี้ก็เป็นผู้ต้องหาแต่ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ยังมีสิทธิ์ต่อสู้คดีนะครับ ดูไหมนะครับ ใครทะเลาะกับเมียก็ระวังนะพูดจาดีๆนะไม่แน่นะเมียมันจะสั่งฆ่าก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเมียหลวงเมียน้อยเมียเดียวสองเมียนะครับสมัยนี้มันฆ่ากันง่ายนะ ผัวก็ฆ่าเมียได้เมียก็ฆ่าผัวได้พอนะ แล้วยิ่งถ้าเกิดคนที่สั่งฆ่าเราเนี่ยกลายเป็นเมียเราเนี่ย เป็นบุคคลในครอบครัวเนี่ยเราระวังตัวไงก็ไม่รอด เนี่ยขนาด
คดีของเสี่ยต้นนะครับจริงๆมันซ้อนกัน2เรื่องเรื่องแรกเนี่ยจ้างวานพยายามฆ่าอันนี้ความผิดสำเร็จเรียบร้อยละเป็นสาเหตุของการเอาเจมด
ค่ะ
เข้ามาเข้าห้องขังนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างยื่นประกันตัวแต่ว่าไอ้ที่มันซ้อนอีกชั้นนึงเนี่ยคือคดีที่เสี่ยต้นเสียชีวิตปริศนาที่มหาสารคาม อันนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเป็นฝีมือใครแล้วก็โดนวางยาพิษหรือไม่นะครับถ้าเกิดว่าหลักฐานไปถึงตัวเจ๊มดที่เป็นภรรยาเสี่ยต้นเนี่ยอันนี้โทษหนักถึงประหารชีวิตนะครับแล้วก็มันมีประเด็นซ้อนอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่ามันมีเรื่องพิรุธเกี่ยวกับเงินประกันชีวิต16ล้านบาทมันงอกขึ้นมาจากที่เขาอ้างว่า นอกใจแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับเดี๋ยวตามต่อเนื่องแล้วกันว่าวันนี้ท้ายสุดเนี่ยตำรวจเนี่ยจะให้ประกันตัวเจ๊มดหรือไม่นะครับอันนี้จบประเด็นที่1